เฮ้ย hey, nah, nah, ื me, man, ้้นี่นี่มานเอมาทานรัมทานงารเดลเอาแล้วเคนนึตมเออนี่อ้มันกระโดแล้วนว้ยรอนานรอนานรอนานแล้วน่ะเออมาแนั้นมาสาวใจทุกคนนุ้ยเออยกเว้นมึงยกเว้นมึงอะยกเว้นมึงอะยกเว้นมึงอะ น่าผู้ชมเยอะแยะเนี่ยผู้ชมไม่มีหลบผู้จริงผู้ผู้จริงเออดีเออดีเอไปดิผู้พูดจริงเออดีเอาดีผู้จริงเออมึงก่อนเลยมึงอากนเออมึงอากรแล้วอ่ะแล้ไม่ต้องเดินมาดูจะโดดตรงนั้นอ่ะเออเอาเลยเดี๋ยวถ้าโดดไปไกลมันเยืดแล้วกูขนาไม่เป็นไม่ดีอ่ะเฮ้ยโดดไปก่อนนะเร็วๆกูพูดจริงไป อย่างเมื่ไหรเนี่ยเอาดิหนึ่งสองสาวโดนดคองคนณสองสองครับไปเจาเจาไปยันไปยไปเ้าไัมมันไวไปเไอ้เ้ยอะไรมันไว ใจเลยเด็กแม่หัวใจจริงเลยเฮ้ยเดินมากันเต็มเลยเอาเฮ้ยเอาใครมาเฮ้ยเอาโอ้โหดีหน้าลงก่อนโอ้โหกิ่นตัวนี่ละดูนี่พี่นี่พี่จับตาเลยจับแขนหนักให้เลยโวยวายว่ายนะว่ายไปเลยตรงน้น จริงอ่ะเป็นหมอเลยกูเห็นแล้วจริงว่ะทำางานกูอ่าเยอเอ็มรู้แต่ไม่ยูนะวายมันดึงแขนอยู่เอ็มอะไม่งั้นร้อยแล้ว